ยะโฮ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาใส่โค้ดกัน เออ คือเมื่อกี้ ไม่ใช่เมื่อกี้ วันนี้ป่ะ วันนี้เป็น คือหลายคนเข้าเกมไม่ได้ใช่ไหม เราก็เช่นกัน <laughs> แล้วก็จีเขาก็เลย ปิดปรับปรุงนะคะ เร่งด่วนแก้ไข แล้วก็เข้าได้ตามปกติเนาะ แล้วเขาก็ให้โค้ดมา สามโค้ด เราจะมาใส่กันว่ามันจะได้อะไรนะฮะ สำหรับใครที่ยังเข้าไม่ได้นะคะ ก็แนะนำให้ เอ่อ ไปถาม จีที่เพจเนาะ ให้จีแก้ให้ ส่วนลิงก์เพจเราแปะใต้คลิปตลอดนะคะ อยู่ไหนวะเนี่ย หา หาที่แรกก่อน อ๋อนี่ไง เขาอัพมาเยอะเลยลืมละ อ่ะ เราจะมาเอาไอ้นี่ก่อน โค้ดแรก แล้วก็เออ ไอ้โค้ดแรกเนี่ยคือพิมพ์ดีๆนะ หรือไม่ก็ถ้าใครที่แบบ ไม่อยากไอ้นั่นก็ มาเอาที่เพจเขาได้เลย นะคะ เพราะถ้าพิมพ์ไม่ดีมันจะแลกไม่ได้ อ๋อ เหรียญฟ้า ก็คือตัวบางทีมันจะเป็นตัว ตัวข้างหน้าเนี่ย มันจะ อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้ บางคนจะคิดว่าเป็นตัว ตัว ตัวอะไรวะ เอาลืมอีกแล้ว ตัวอะไรวะ ตัว ไอ เล็ก เอ้ย ไม่ใช่ ตัว ไอ ใหญ่ เออ มันจะสลับกันอะ แล้วทุกคนคิดว่าเป็นตัว L หรือเปล่า อาจจะนะคะ มาใส่ต่อ ปิ้ง แล้วว่าไปเอาที่เพจเขาง่ายกว่านะ คือมันจะมีคนเขียนให้แล้วอะ ในคอมเมนต์อะ <laughs> เออ มันง่ายกว่าไง หรือถ้าจะเขียนเองก็ได้ แต่ต้องเขียนดีๆ นี่ไง ถ้าทำการกรอกรหัสผิดพลาด แสดงว่ามันมี มันมีบางตัวที่มันไม่ใช่นะคะ น่าจะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น ไอ ใหญ่ดู ว่าได้หรือเปล่า อ่า เป็นตัว ไอ ใหญ่จริงๆด้วยนะฮะ ก็ตามนี้เลย แล้วเราก็จะมาเกลือต่อ เพชรคู่รักไม่ได้ทำสักที เป็นเหรียญน้ำพุฟ้า ยี่สิบ แล้วก็เหรียญแดงอีกสิบเนาะ สะสมไปเรื่อยๆฮะ เหรียญแดงเนี่ย แล้วเราจะมาเกลือทีเดียวแบบ เอาแบบให้ไตวาย เอาแบบหมอไม่รับเข้า โรงพยาบาลนะฮะ เอา ลงไป <laughs> ผ่านข้อมูลลงไป ข้ามอนิเมะ เกลือกันต่อจ้า เดี๋ยว ดอกบัว เป้ง นี่เห็นไหม เกลือตลอดอ่ะ น้ำตาจะไหล คราวนี้ก็หมดแล้วไม่มีอะไรทำละ เราจะไม่หมุนในเหรียญแดงนะ ข้าจะสะสม ข้าจะเป็นสายดอง แต่มันมีนี่อยู่ ปิ้ง เกลือ นี่ คือพูดดักไว้ก่อนแล้วว่าเกลือ ส่วนไอ้นี่จะเป็นท่าทางนะคะ ถ้าได้มาจากไอ้นั่น เอาไว้เล่นกับเพื่อน บางคนเผื่อ เผื่อบางคนไม่รู้นะ มันเป็นท่าทางนี่แบบเราเปิดออกมา เวลาเราจะใช้ก็ เราก็กดที่ เพื่อนเรานะคะ มันจะมีท่าทางให้กดเนาะ ดองของแท้บอกเลย หมดละ วัสดุวัสดุ ไม่มีแล้ว มีแต่ขยะแล้วตอนเนี้ย อาร์ ไอ พี กับตัวเองแป๊บ เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้อัปเดตมาใหม่ใช่ไหม พูดแล้วก็อยากเกลือตบท้าย ขอเกลือตบท้ายสักรอบได้ไหม อืม ไม่เอาไม่เอาห้ามใจตัวเอง <laughs> โอเคนะคะ ก็ใส่โค้ดตามนี้เนาะ มันก็ถือว่าโอเคอยู่อะ ทำไมเขาให้จิ้มมาโบสถ์วะ โบสถ์มีอะไร แต่งงานไปแล้ว จิ้มมาเพื่อ มันคือ อ๋อ อ๋อ เขาเปลี่ยนไอ้นี่โบสถ์นี่หว่า แหละ ไม่เกี่ยวอะไรวะเนี่ย เอฟเฟกต์ อุ้ย ได้มาไงวะเนี่ย อ๋อ เราต้องทำว่ะ อ๋อ ไอ้นี่ ถ้าใครอยากได้แนะนำให้ พาสามีมา ทำ quest นั่นแหละ น่าจะเป็นทำ quest เต้นกับคู่รักก็แหละ น่าจะอัพขึ้นนะฮะ เฮ้ย เอฟเฟกต์สวยว่ะ กูไล่พี่หมามาทำดีไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยมันมีแหวนอยู่ข้างบนหัวด้วย ถ้าใครแต่งงานแล้วอะ เออ สวยดีอะ อ๋อ ต้องอัพแหวนด้วย มึงอัพยังไงล่ะคะ อัพดาวยังไง อ๋อ ต้องทำ quest เหมือนเดิม กูต้อง on สองเครื่องใช่ไหม โอเคนะคะ ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม บ๊ายบาย อย่าลืมใส่โค้ดกันนะ หมดเวลา เที่ยงคืนนี้นะคะ ของวันที่สาม นะ วันนี้แหละ